สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ และทุกท่านที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยี่สิบแปดนะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้ วันนี้ ได้นำ พระที่หายากที่สุดนะครับ มีน้อยที่สุดนะครับ ในบรรดาพระเครื่องนะครับพระรอดยอดนิรันตราย ลำพูนดำองค์จริงนะครับมีเอกลักษณ์ที่งดงามไม่ซ้ำแบบใครนะครับ ในตำนานเขาเรียกพระรอดผมหวีหรือผมแป้นะครับ มีความงดงามน่าเกรงขามนะครับมีปาฏิหาริย์ นิรันดรายอย่างแท้จริงนะครับ พระองค์นี้ ผมเช่าบูชามาประมาณปีสามแปดนะครับ ไปว่าคน คุยให้ฟัง แล้วก็ต้องไปตื้อเจ้าของนะครับกว่าจะได้มาครับตอนนั้นก็เช่ามาเป็นแสนนะครับ แล้วมีปาฏิหาริย์แท้จริงนะครับ กับตัวเองที่ติดตัวผมติดตัวตลอดครับองค์นี้ ปีที่แล้วได้ ห่วงตะขอ หลุดนะครับได้หายไป แล้วก็ ลงภาพโชว์ประกาศทางเฟซบุ๊กก็ ท่านไปอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ คนก็แจ้งมานะก็ เขาก็ส่งคืนมาให้ขอบคุณมากนะครับที่ส่งคืนให้นะครับทีแรกว่า จะไม่ได้คืนแล้วนะครับพระองค์นี้ มีปัญหาอย่างแท้จริงครับตามที่ผมครอบครองและนำติดตัวนะครับเป็นพระรอดในตำนานนะครับพระรอดผมหวีนะครับ มีความงดงามอลังการครับดูแล้วก็มีความเข้มขลัง เป็นพระรอด เนื้อดินดำผสมน้ำว่านดำนะครับ ก็แร่เหล็ก จากนั้นก็ เผาด้วยไฟแรงสูงนี่ตามคาดคะเนนะครับ พระรอด ลำพูนดำกับพระรอดเนื้อดำพระรอดดำจะต่างกันนะครับพระรอด ที่ดำการเผาไฟจะไม่ดำสนิทจะดำ เอ่อ ไม่ดำแบบนี้นะครับพระรอดลำพูนดำองค์จริงนั้นจะดำทั้งนอกเนื้อในเนื้อนะครับ วันนี้ผมได้นำองค์จริงนี้มาให้ท่านได้ ศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับ พระองค์นี้มีพุทธคุณเข้มขลังนะครับ ผมเห็นในคลิปก็ยังไม่มีนะครับที่ว่าพระรอด ลำพูนดำจริงๆนะครับเป็นพระรอดเนื้อดำการเผาเผาไฟก็อีกอีกสีหนึ่งนะครับ นี่ ตามสันนิษฐานคาดคะเนว่าเป็นการผสมน้ำว่านดำเป็นดินดำแล้วก็ บด มวลสารพุทธคุณต่างๆนะครับพอผสม แล้วก็มีการเผาไฟนะครับพระรอดเนื้อดำจะแกร่งมากนะครับ พระรอดดำจะไม่มีด่างในแต่ละจุดนะครับจะดำสนิททั้งองค์ จะ เป็นเงาสะท้อนแสงแล้วก็เนื้อในทุกจุดจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ นี่องค์จริงนะครับองค์นี้ ผมเช่ามาประมาณปีสามแปด ประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่ตอนนี้ ใครมีบุญวาสนา ต้องมีเงินด้วยนะครับ เปิดราคาที่แปดล้านถือว่าไม่แพงนะครับ พระรอดองค์นี้หายากยิ่งกว่าเพชรเรามีพุทธคุณที่เข้มขลังจริงๆนะครับ แล้วแต่บุญวาสนานะครับ ถ้าใครมีก็ส่งรูปมาดูนะครับพระรอดผมหวีนะครับ เราดูศิลปะที่งดงามมากนะครับไม่ซ้ำแบบใครนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลนิรันตราย นะครับอยู่ยงคงพันเมตตามหายมนะครับครบทุกอย่างในพระรอด องค์นี้นะครับนี่คือลำพูนดำ องค์จริงนะครับ นี่ครับ พระรอดถึงยุคต้องมีความเก่าต้องอธิบายได้นะครับ ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แล้วก็พุทธคุณต้องมีจริงนะครับ ดูพระเกศดูผมท่านครับจะเป็น ผมหวีนะครับปลายพระเกศจะแหลมคม หางปลายพระเกศจะสะบัดนะครับ พระองค์นี้ ผมล้างบ่อยมากนะครับ เพื่อให้ความชัดเจนนะครับบางคนไม่ล้างพระแล้วจะดูรู้ได้ไงนะครับต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากองค์พระความเก่าก็หลงเหลือให้เราเห็นนะครับนี่ครับ พระแท้ ความเก่าต้องถึงยุคและพุทธคุณต้องมีนะครับ ถ้าเราดูท่าน ก็น่าเกรงขามนะครับมีความอลังการมากนะครับนี่คือพระรอด ผมหวีนะครับหรือผมแป้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับพระองค์นี้ณปัจจุบันนี้เปิดราคาที่แปดล้านนะครับ บางครั้งบุญวาสนาของใครจะเป็นเจ้าของ ต้องมีพุทธคุณต้องพิสูจน์ได้อธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือ ลำพูนดำองค์จริงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมปู่เนียรคนเมืองพะเยาสุขกายสุขใจทุกท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ